สวัสดีครับบ่าวแซมน้องปิว Channel พี่น้องมื้อนี้บ่าวแซมสิพามา ลาบเป็ดพี่น้อง ลาบเป็ดสูตรยโส
เขาสี
แซ่บ
บอกมันแม่ได้ที่สุด
ๆลาบเป็ดเลยพี่น้องมื้อนี้บัดฮ้อ
แซ่บเนาะ
ลาบเป็ดยโส
<laughs> ลาบเป็ดสูตรยโส
เอออย่างนั้น
ร่นขนหน่อยมันออกครับ เป็ดเทพตัวบักใหญ่
จักร้อยนั่นน่ะเป็นไง
400กว่าบ่3 โลครึ่งบ่แม่นบ่ฮึ
หน้านี่มันอร่อยเลยเนาะหน้าเกี่ยวข้าวมัน
มันเด้แต่เก่าว่า
นี่แหละน่าเกี่ยวเขา
หน้านี่แหละมันกินลาบเป็ดกัน
เป็ด ร่นขนหน่อยมันออกครับ
เกี่ยวเขาตีเขานี่
เกี่ยวข้าวกินข้าว
โอ้มันเลยพี่น้องนี่มัน
บ้านเกี่ยวเขาตีเขานี่ลาบเป็ดนี่ ในการเด้
เป็ดเทพใหญ่
เขากินกันหน้านี้
เป็ดผู
เฮ็ดลาบเป็ด
ลาบเป็ดสูตรยโส <laughs> ยโสก็มีหลายสูตรบ่ยโส
สูตรอะไร
<laughs> สูตรไปสูตรมัน <laughs>
ไปสูตรมัน
เต็มถาดปลาเขาเลยพี่น้องบัด
มันนั่นซ้ำเร็วคือหยังนี่ถือคือหยังเล็กๆน้อย
เกือบ4 โลครับ
ๆอ้วนเนาะ
เป็ดเทพใหญ่
คอยอ้วนมามันเหยาะสวงเหยาะยัง
เป็ดกับกาบ ลาบเป็ดสูตรยโส ลาบเป็ดใหญ่พี่น้องมื้อนี้ เป็ดเทพ ลาบเป็ดสูตรบ่าวยโส
งามเท่าใดเท่าใดนะก็เฒ่ามาไม่เชื่อ
ขั้นตอน เลาะเนื้อออกพี่น้อง
ก็บ่เคย
นี่ เป็นปีกเป็นขา บักซองเศร้าพี่น้อง แนวแก่ข้าว
เฮ็ดไปนำข้าวไปนำ
เห็ดมันอยากข้าวได้พี่น้องเลือดมันยังมันสุกมันก็จะข้าวครับ
ของเนี่ยนะมัน
แนวแก่ข้าวพี่น้อง
มาทักไปบอกเพิ่นแหน่
น้ำเปล่าบ่น่ะ
อู้ จุดจวดจุดจวด
ได้ส่งฟรีส่วนเลย ไปสั่งอันนั้นให้ยายบีแบตสำรองกับยายบี
ซองเศร้าพี่น้องแก่ข้าว
ค่าส่ง27 บาท
เจ้าเขียวหนังมันยินบ่เนี่ย
มันก็เอาปกตินั่นล่ะ
เจ้าเลาะมากกันเลย
เอาแล้วเนื้อมัน ไม่
เข้าสู่การซอยพี่น้อง นี่เป็นหนังเป็ด
รถไปใส่
โอ้มีดก็บ่เข้า
ไม่ซอไปใส่ไม่ซอ พ่อหนูหาจะเกลือบ่ม่วน
บ่ได้ฝนไว้เด่น มันจะขาด
ย่านเด้จังหน่อยขี่บ่เป็นเด้เจ้าของจังหน่อยแม่สิบอก
ปาดหนังเป็ดบ่เข้าบัด
ขี่เป็นก็สิพาแม่ไปนั่นไปนี่ บ่เป็นก็ดีกันละวะจังบ่ได้หรอก
บอกผู้ใหญ่แดกแล้ว หาใส่แต่นี่
น้ำก็อำเภอวังเมือง
ซอยเนื้อครับซอยเนื้อ เนื้อเป็ดเนื้อเป็ดลาบซอยลาบ ลาบเป็ดสูตรบ่าวยโส
มีใครสนใจเอาไปเป็นลูกเขยบ่
โอ้ว่ามันเนื้องัวบัด แดงดีครับ จุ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 เนื้อเป็ด <laughs> ว่าเนื้องัวเนาะ สีเย็นไหม
สีงามคักเนาะ
สีงามดีครับไหม
หอมใช่ปะ ต้มนะ
มันจะเฮ็ดแจ่วมาจ้ำครับ
เดี๋ยวเจ้าเขาไปชิมเอาว่า ใส่จางๆไว้เด้ ค่อยเติมอีก
ซอยลาบพี่น้อง หม้อต้มหม้อต้มฟดบุกๆเลย
ผู้ว่าเอาแม่
ต้มเป็ด สูตร บ่าวยโส <laughs> อุ้ยเนื้องามดีครับ พี่น้องเอ้ยพี่ ลาบเป็ดลาบเป็ด พี่เครื่องหม้อเลยครับ ทั้งลาบทั้งต้ม อันนี้หม้อต้มครับ บู ฟดบุกๆเลย ล้วนเรียบร้อยพี่น้อง เลือด ทลาบครับ เนื้อเป็ด นี่พี่น้อง โอ้หอมๆเลยครับนี่ อันนี้ล้วนสุกแล้วครับ จังมาลาบมากันพี่น้อง ลาบเป็ดสุก แผนกซอย
ไปแล้ว
คนมักซอยพี่น้อง <laughs> ตอนการลาบพี่น้อง นี่บีบมะนาวใส่น้ำ โอ้ยอย่างมืดๆเด้อครับ ค่ำแล้ว มักส้มก็ใส่หลาย ใส่หลายก็แซ่บหลาย
ผงนัว
ผักพี่น้องแป้งนัวครับพี่ใส่หลายแห้งแซ่บ
แป้งนัว แป้งนัวใส่หลายแป้งนัว
ใส่หลายแซ่บหลาย ผัก กับผักแก้ม
นี่แนวแก่ข้าวแล้วมา <laughs> แนวแก่ข้าว
พี่น้อง บักสองเศร้าครับ นี่ข้าวคั่วใส่ลงไปครับ ลาบเป็ดสูตรบ่าวยโส สูตรยโสกับสูตรไผสูตรมันนะครับ <laughs> แล้วแต่คนเฮ็ดอยู่เด้ มักเผ็ดก็ใส่หลายครับ พี่ใส่ลงไปเลยครับเผ็ด พี่
ลูกโดดตามก้นอีก
อีกบ่เผ็ดเว้ย
โอ้ยผิดแต่มันนั่นอย่างมืดๆจังหน่อย
อีน้ำปรุงอีกว่าซั่น
พี่น้อง
อีน้ำปรุงอีก
พี่แนวปรุงครับ
ปรุงเดี๋ยวปรุงเด้
ป รุงจะคว้างไหมพี่น้อง <laughs> คนเลยครับบันคนๆเลย
เป็นยังวะโคเล่โคเล่โคเล่
โคเล่โคเล่โคเล่เข้ากันเลยครับบัน
โคเล่โคเล่ จังหวัดไหนวะโคเล่โคเล่
พี่น้ำบริสุทธิ์พี่น้อง น้ำปูน้ำปลาใส่ไปครับ
โคเล่โคเล่จังหวัดไหนวะโคเล่โคเล่
จุดจวดจุดจวด ปิดแต่มันอย่างมืดเด้อครับนี่ย่ำมื้อคืนครับ
ตักลงมันตัวน่ะ
ลงเลยนะ
เอา
มาได้จัดให้
ผักลงไปเลยครับบัน พี่ใส่หลายๆจังหอม ใส่ลงไปเลย
ถ้ายังมาหอมผมไปหอมแก้มเมียเด้อ
<laughs> ลาบเป็ดสูตรบ่าวยโส แซ่บๆ เฮ็ดยามใดบ่เคยผิดหวังเด้ครับนี่แซ่บอีหลี
แทบจะบ่ได้ล้างถ้วย
<laughs> พี่
พอบ่
แซ่บๆครับ
เอาอีกว่าหอหรือพอ
ขอหอมอีกหน่อยหนึ่ง
หอมมีจังหน่อยบ่ หอมหอมเบิ่งแล้วมันจังหน่อยเนาะ
อืม หอมบัว
นี่พี่น้องผักก็หลายหลายครับพี่น้องพี่
ซอยรวมกันเลย
โอ้ อันนี้แนวขัว พริกทั้งกระเทียมพี่น้อง นี่ลาบเป็ดเฮา แซ่บๆครับพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องมัน
ตักเอา
ลาบเป็ดสูตรบ่าวยโสพี่น้องมาพี่น้องชิมกัน
ตักเอาแต่อันซุ่มมันสีใส่เลือด นั่นนั่นพวกนี้พวกเกลือนบ่เนี่ย
แซ่บพี่น้องคั่นเลือดครับ ใส่กับลาบเป็ดพี่น้อง คือจังว่าอ่ำบ่ อ่ำเป็ดอ่ำเป็ด พี่ ยื้อเดี๋ยวยังเครื่องพี่น้องเอ้ยเลือดเป็ดครับสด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  เอา ใบตะไคร้พี่น้องใส่เกลือนำ คั่นพี่น้องบัด พี่เอ้ยเดี๋ยวยังเครื่องพี่น้องเอ้ย เลือดพี่น้องเลือดบัด เลือดคั่นมาหั่นพี่น้อง
ตัดริบบิ้นเด้อ
คน
มาตัดริบบิ้นเด้อเจ้า
คนเลยพี่น้องบัด อ่ำพี่น้องอ่ำเป็ดครับ มาบัด คนเลยพี่น้องบัด
เอา ตัวไหน ใส่พุ่นเหรอ
อันนี้ห่อลาบแล้วพี่น้องเอาเลือดมาใส่
อันนี้บ่เลือดนะ
แมน
เอาไอ้โนตอันนี้
อันนี้ใส่เลือดพี่น้อง
ไอ้โนตนี่บ่เลือด เลือดอยู่พุ่น
ปลาคุณเนี่ยบ่มาบ่
บ่
อันเป็ดเนี่ยล้วนสุกพี่น้องแต่ว่าเลือดดิบ
กินแล้ว
มาพี่น้องมา
ว่ามันนั่งไก่ไฟแท้
ไปให้แล้วอันเราบ่
เอ
ในว่ามันนั่งไก่ไฟแท้นี่หนาวเลย
แซ่บพี่น้องแซ่บ อ่ำเป็ดอ่ำเป็ดสูตรบ่าวยโส